สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสุภูสุคนครับผมมื้อนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับจากทีมงานขอนแก่นแหอวน หรือว่าแหตาเรือใบนะครับเพิ่นก็ได้มาร่วมกิจกรรมนั่นนะมื้อนี้เพิ่นก็มีของรางวัลพิเศษมาแจกนะพี่น้องเซียนแหนะครับนี่ขอนแก่นแหอวนนี่ก็ถือว่าเป็นโรงงานผลิตแหอวนนะครับอันดับหนึ่งของโลกนะซึ่งผลิตสินค้านี่ก็ส่งขายทั่วโลกนะครับทั่วประเทศมื้อนี้เพิ่นก็อยากมาเห็นหน้างานนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเพิ่นนี่ใส่ดีบ่นะครับไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ขอนแก่นแหอวนนะครับหรือว่าแหอวนตาเรือใบนะครับ
ตาเรือใบแมน
เพิ่นเดินทางมาไกลเลยทีเดียวนะครับมาจากขอนแก่นนะฮะ
ค่ะ
มื้อนี้เพิ่นก็สิมาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องเซียนแหนะครับสู่สุคนเพิ่นก็มีรางวัลมาฝากนะครับ
แม่ แมนจ้า
นี่ก็เป็นพี่อ้อมนะครับตัวแทนจากขอนแก่นแหอวน
ค่ะ
อธิบายเบิ่งเอ่ยสีผ้าเหรียญจังได
จ้ามือนี้นี่เอ้ยมีกงล้อมาฝากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในงานทุกท่านนะคะกะเดี๋ยวสิให้จ้าตุ้ยเป็นผู้นำทางแนะนำเป็นผู้โชคดีกติกาง่ายนิดเดียวจ้าก็สิเป็นวงล้อเนาะก็สิมีของรางวัลตามนี้นะคะตุ้ยถ้าเกิดเฮาหมุนนี่แม่นบ่จ้ามันก็สิมีรางวัลแถวนี้
ครับผม โอ้
อันเนี้ย1,000เฮาต้องหมุนให้ได้1,000นี
ครับผม ให้เซียน่แหเพิ่นเล่นบ่ครับอ่ะ
ให้เซียนแหเพิ่นเล่นแมนต้องหมุนกงล้อให้มันได้1,000 จ้าทออ่ะสมมุติว่านี่ได้แล้ว
โอ้ ครับผม
1,000 บาทเด้ จ้าถ้าเกิดอันนี้ได้เป็นก็สิเป็นคูปองเอาไปซื้อสินค้าอยู่กับขอนแก่นแหอวนได้เลยมูลค่า500 บาทจ้าหรือว่าถ้าเกิดได้เสื้อเนี่ยก็สิเป็นแบบที่พวกเฮาสองคนใส่กัน
ครับผม ครับ
อันนี้หาซื้อใส่บ่ได้เลยแม่นแล้วก็สิมีสมุดโน้ตไว้จดมือใดสิลงแหมือใดมีอวนมือใดอยากซื้อของก็สิมีสมุดโน้ตให้พร้อมจ้าเดี๋ยวต้องรบกวนให้จ้าตุ้ยพาไปตามหาผู้โชคดีเนาะจ้า
ครับผม ได้ครับได้ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมที่ขอตัวผ้าเอื้อยนะครับเล่ายางทั่วหนองนะครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะของพี่น้องเซียนแหนะครับ นี่คือผลงานแหตาเรือใบ ปอดนี่
โห
ปลาจีนตัวนี้ประมาณจากโลพ่อใหญ่
ประมาณ3 โล
ถึกเอ็นเบอร์ใดนี่
นี่แหละ
เอาอยู่ป่ะครับ เอาอยู่ บ่ขาดโอ้โหสุดยอดนะครับ
เนี่ยอันนี้ขึ้นมาจากหนองสดๆเลยแมนบอจ้า
ครับผม แห้งเถอะเด้ปลาจีนนี่อันแห้งบดีเอาบ่อยู่นี่
เจอผู้ใช้งานจริงแบบนี้
อ๋อ
ไปบ่ได้แล้วเอ้ยต้องมอบโชคให้เล่าแล้วมาพ่อใหญ่จ้า
ว่า เอา มาพ่อใหญ่เชื่อแม่
มาเลยพ่อใหญ่
หมุนวงล้อเอาโชคครับเอาหนึ่งสองสาม
หมุนวงล้อเอา
จึ๊บ
อันนี้ก้ำกึ่งต้องถ้าก้ำกึ่งแบบนี้ไอ้อีกใช่ไหมลายเสื้อจ้านี่ได้เป็นเสื้อมา
อ๋อได้เสื้อ นะครับ เป็นเสื้อยืดของ
นี่แบบที่พวกหนูใส่จ้าขอนแก่นแหอวน
ขอนแก่นแหอวน
นี่
อ๋อตัวนี้ก็ใส่อีก แห้งใส่แห้งหมาน
ใส่ แหงมานจ้าบอกขอบคุณหลายๆนะจ้าหมานๆจ้า
โอ้ ครับผม
จ้าไผ่ใส่อวนตาเรือใบในนอจ้ามามอบโชคให้จากโรงงานจ้า
โอ้
ไหนใส่ตาเป็นตาเรือใบโอ้
โอ้เอา ซื้อแบบซื้อ
ซื้อแบบใด
เอ็นแบบม้วนมาสานเองบ่พ่อใหญ่โอ้เอามาสานเองป้าดิโต
ครับผมสารเองครับ
เป็นอย่างที่ได้เลือกใส่ตาเรือใบพ่อใหญ่
อันมันดีกว่าอันปลาอื่นตัวล่ะ
มันเป็นยังไงครับ
เข้มข้นมันเหนียวบาดนี้ปลาต่ำซ้ำนึงมันก็บ่ขาดแหม
อ๋อนะครับ
ก็ที่เอาตา
ปลาตั้มแปลว่า
อ๋อผลิตภัณฑ์ของพี่ออมนี่
ปลามันเข้าไปมัน
ฮะ พี่ออมครับ
ง่ายแหม
ผลิตภัณฑ์ของขอนแก่นแหอวนนี่นอกจากที่มันเป็นตะข่ายแล้วแต่ยังมีเส้นเป็นเอ็นเป็นม้วนบ่ครับ
อ๋อแมนมีเอ็นแมนมีทั้งเป็นแบบเป็นม้วนเอ็นจ้าแมน
แม่นบ่ เป็นม้วนอ๋อเห็นเซียนแหมันเอามาสานเอง
จ้า
มันเหนียว
โอ้สุดยอดมันใส่เบิ้งผลงานเนี่ยพ่อเบิ้งขอเบิ้งผลงานเนี่ย
ไหนผลงานเนี่ยพ่อใหญ่
ได้อยู่ครับ
เทื่อเดียวว่านเทื่อเดียวเลยดิพ่อ
เดียวครับ
อันนี้ปลาหยังนี่จ้าจ้าตุ้ย
ตะเพียนทอง
ปลาตะเพียนทอง
โอ้
โอ
ปาติโท
้ มาถ้าเกิดเจอผู้โชคดีแบบนี้แล้วจ้าตุ้ยเฮาต้องให้ซิงโชคก่อนนะพ่อนี่หนูมีกงล้อมาจากขอนแก่นแหอวนจ้าไหนรางวัลพ่อใหญ่มาหมุนพ่อใหญ่
ครับผม อ้าว มาหมุนครับพ่อใหญ่
บอกหมุนไปทางไหน
หมุนทางไหนก็ได้
หมุนทางไหนก็ได้ให้มันได้แจ็คพอต
เอา ได้ยังล่ะ
ได้คูปอง500 บาทจ้า
<laughs> โอ้ได้ค่าบัตรขึ้นแล้วพ่อใหญ่
โอ้ได้ค่าบัตรขึ้นแล้วจ้ากะเอาไปซื้อสินค้าเด้อจ้ากับเธอขอนแก่นแหอวนตาเรือใบแมนจ้า
โอ้ครับผม ปลาใหญ่บ่ เอ้าบ่ได้ซ้ำ เอา <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
150 บาทหรือ150 โล
150 3 กิโลครึ่งค่ะ
อ๋อ ไผใส่อวนตาเรือใบบ่จ้า ไปไผใส่อวนตาเรือใบ กดโตแน่เอาเงินรางวัลมาแจกจ้า ไหน ไหนเอาจ้าตุ้ย
โอ้ ป้าดมีโลโก้มานำพร้อม
ตามหาผู้โชคดีเจอแล้วเพราะฉะนั้นจ้าตุ้ย
อันนี้ ใส่ถุงเสือไปบ่มันก็เปียกเป็นยอดดิ
เพิ่งซื้อมาสดๆแล้วฟ้าลงบอเป็นบอ้บอ
เพิ่งซื้อใหม่บ่ โอ เจอมือแรกเลย
สุดยอด
มือแรกเลยครับ
หมานบ่ล่ะ
มัน
ได้อยู่สอบเลยครับ
โอ้
บอ
ยนะผลงานมือแรกสอง
เดี๋ยว อันนี้ขอรางวัลพิเศษค่าพิศวาสโน้ตบุ๊กหนึ่งเล่มให้พิเศษเด้อแล้วกงล้อให้อีกจ้าเดี๋ยวอันนี้สิให้ค่าพิศวาสตามหาจนเจอ
อ่ะ ครับผมอัพให้มันได้
ให้มันได้เด้อ
โอ้
เสื้อ KKF จ้าได้เป็นเสื้อยืดกับสมุดโน้ตค่ะขออันนี้ค่าพิศวาส
นะครับ รางวัลเป็นเสือยืดนะ
อันนี้เฮาก็ย่างมาจนฮอดบ่อแล้วบ่ทันได้คุยกันเลยจ้าตุ้ยเริ่มมาเป็นถ่ายทำวิดีโอหรือว่าออกแหแบบนี้ตั้งแต่มื้อใดอะจ้า
ครับ ย้อนไปประมาณ3 ปี 4 ปีที่แล้วนะครับผมก็ เป็นคือเพื่อนนี่แหละเป็นเซียนแหนี่แหละครับ
จ้า ลงบ่อเองจังซี่บ่โอ
ก็มักแม่นครับก็มักในการลงหน้องจับปลา
จ้า
บัดที่นี่ก็เลยแบบเฮ้ยมันเป็นภาพที่น่าเบิ่งแม่นครับ
ประทับใจอยากเก็บไว้เป็นบ่
คือก็เลยอยากเก็บไว้แล้วก็เผยแพร่ให้พี่น้องนะครับที่เพิ่นอยู่ทั้งอื่นทั้งไกลนะได้เบิ่งนำกันนี่คือครับกับผมมูตุ้ยบายไดแห่งนะครับมื้อนี้ผมก็ได้มาสอนการหว่านแหแบบละเอียดเลยนะครับ
จ้า
โอ้ยโอ้ยตัวนี้100 โลครับ <laughs> สุดยอดอุ้ยนะครับกันผมเสียงดังขอโทษด้วยพี่น้องมันเล่าใจเลยครับผมก็เลยพลิกผันมาเป็น
โอ้ยูทูบเบอร์เหรอเป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ประมาณนั้นครับก็ถ่ายเก็บบรรยากาศลงหนองจับปลาน้ำทีต่างๆเนี่ยแหละในเขตภาคอีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ
จ้า อ๋อ
ก็เอาลงทั้ง YouTube แล้วก็ลงทั้งแฟนเพจนะครับ
เพจเนาะจ้า
YouTube ก็เป็นช่องอีสานโปรดักชั่น
จ้า
แฟนเพจก็เซียนแหภาคอีสาน
โอ
นะฮะ
้
ก็เฮ็ดมาเท่าจนฮอดปัจจุบันนี้ครับผม
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ไปครับ ครับผม
โอ้ยแหอยู่นี่
โอ้จากอันนี้ขอนแก่นแหอวนนะครับเพิ่นมาเล่นเกมนำนะเพิ่นมีของรางวัลมาแจกครับพ่อใหญ่
น่ามามอบโชคให้จ้า
อะไรเนาะนี่สิ
หมุนกงล้อซื่อๆหมุนถือแจ็คพอตได้เงิน1,000จ้า
โอ้บ่ได้หมุนบ่
ครับผม
หมุนฟรีก็หมุนอยู่แล้ว หมุนหมุนหมุนเลยแม่นบ่
<laughs> ครับบ่ได้เสียเงินครับ
อันซื้อมาต่อเองหรือว่าซื้อสำเร็จรูปมาใส่
ซื้อสำเร็จรูปอยู่ในร้าน
อยู่ในร้านซื้อแถวใดเนาะ
ซื้ออยู่รัตนบุรี
ไปไกลแท้
วีกับบ้านอยู่บึงบุญ
ปะโถ มาไกลแท้
อยู่ขวมเทียนผายละสิ
เอา เนี่ยผมก็อยู่บึงบูนี่นี่
เอาคน เอาบ้านเดียวกันบัดนี้เอา
บ้านหาดบึงบุญ
บอกผมลูกผู้ไส้ไหม
บ่โอ้ลูกผู้ไส้โอ้ลูกจักผู้ไส้หมู่หก
แมน
โอ้ยแต่ผู้ใดสิ
คือว่าดิเนี่ยคือผู้ไส้วะ
ผู้ไส้จอยกว่านี้อยู่แต่ว่า
ว่า
โอ้
อ้วน
คนบ้านเดียวกันเดี๋ยวมอบโชคเลยสนะอัน
มอบโชค
กติกาง่ายๆเด้อจ้าจากขอนแก่นแหอวนบ่ได้มันเป็นกติกาเนาะ
กับบ่ต้องหมุนเอาให้เลยติ
เอาหนึ่งสองสาม
แจ็คพอตจ้าโอ้
โอ้ คูปอง KKF
โอ้
500 บาทครับ
จ้าเวลาใส่นี่ใส่ผ่านทางขายออนไลน์ KKF ออนไลน์เด้อจ้าถ่ายรูปนี่เก็บไว้มันมีเฟซมีลูกมีหลานบ่มีลูกมีหลานเขาเฟซเป็นบ่ บอกเพิ่นเข้าไป จ้าบอกเพิ่นว่าเข้าไปที่ อวนตาเรือใบ Facebook เด้อจ้า search อวนตาเรือใบแล้วก็เข้าไปทัก inbox แชทว่าได้คูปองอยู่ที่มางานหว่านแหบ้านหนองบัวดงเด้อหนักแค่ไหนว่าเหนื่อยแค่ไหน ทางสู้ คนเดียวกัน
ทำมากับไผครับ
มากับอ้ายครับ
มากับอ้ายโอ้ผู้ใดสอนตัวตึกแหตัวคือตึกเป็น พอโอ้มื้อนี้ตัวใดจักตัว
ได้ปลาเงี้ย
บูเป็นปลาหยังครับ
ปลานวลจันทร์ครับ
ปลานวลจันทร์โอ้อะไร นี่บอกฝีมือตัวใด
ว้าว
โอ้ตัวซื้อหยัง
ตุลาครับ
หึ
ตุลาครับ
ตุลาเซียนแหตุลาโอ้มาจากบ้านใดครับ
เบอ
คำแดงครับ
บ้านคำแดงอำเภอหยัง
อำเภอพนมไพรครับ
พนมไพรโอ้จังหวัด ร้อยเอ็ดโอ้โหมากับไผมากับอ้ายก็พอนะ
กับอ้ายครับ
นี่บอกตัวใดนี่โอ้โหตัวคือฝีมือแท้ <laughs> พี่น้องครับด้านหลังผมนี่ก็เป็นบรรยากาศลงหนองจับปลาอยู่ที่บ้านหนองบัวดงอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นก็ลงทำการลงหนองจับปลาบัตรราคา500ทุกที่นั่งนะครับแค่กับ500เราฟังกับ500นี่ก็ลงไปแล้วประมาณชั่วโมงกว่าแหละครับนะปลาก็ขึ้นหลายอยู่เราฟังนี่ก็ได้กันหลายครับเป็นปลาจีนใส่3โลปลาใน2โล นะพวกปลานิ่นก็เป็นโลนะฮะนี่เขาหมอหำหน่อยนี่ก็ได้หลายครับ นี่เป็นนวลจันทร์ นะฮะ เดี๋ยวพี่น้อง ถ่ายจังหน่อยครับถ่ายจังหน่อยถ่าย เซียนแห อยู่กลางๆนะครับให้เพิ่นเอาปลาขึ้นมาเขาก็จะได้เห็นว่าเพิ่นได้ปลาหน่อยปลาหลายปานใดนะแต่ตอนนี้เพิ่นบ่ทันขึ้นนะครับ รอจังหน่อย น้องครับว้าดีโดมาเบิ่งผลงานครับ
ป้า
ไอเราผลงานไม่ให้เบิ่ง นี่เพิ่นเอาผลงานขึ้นมา
อู้ ป๊าดป๊าดปลานิล
อุ้ยปลานิน3โลอ่ะ
ป๊า
ว้าดีโด
ด อู้
โอ้
หู
ตึกอยู่ไสครับไอ้
ตัวใหญ่มาก
โอ้อยู่แพร่นั่นบ่
แค่นั้นปลาได้มาหมานแท้
โอ้ มาแต่บ้านไหนครับ
จ้ะ
เมืองจันทร์โอ้มาแต่คืนมานี่
เมืองจันโอ
โอ้มาเช้าโอ
มามือเศร้า
้
กระสอบบักไงบอ
นี่ครับปลานิลครับ ประมาณ2 โลครึ่งเกือบ3 โลได้เนาะ โอ้ยพี่อ้อมลองจับบ่
บอ
<laughs>
<laughs> ไปเลยจ้า
ดิฉันแว่วๆได้ยินข่าวว่าผู้ว่าจะเดินทางมาตรวจจุดตรวจนะคะ ผู้ว่าอยากกินปลานิ่นมาสันว่าตัวละ200
โอ้อยากนั่งเรือ
เอามาล่ะ
เอาจ้ะ
<laughs> นั่งเรือลงไปวะล่ะ
นั่งเรือลงไปได้บ่จ้านี่ สามารถนั่งเรือลงไปตรงกลางได้บ่จ้าไปสัมภาษณ์ตรงกลางได้บ่
พาไปเนี่ยครับพาไปลุยเนี่ย
เดี๋ยวให้รางวัลนี่จ้าพาไปลุยแน่
ผู้ใดเจ้าของเรือครับ
อ๋อ
บอ
บ่ฮู้ว่าไผเจ้าของเรือว่าติ
โอ้ จะเสี่ยงไปไหมล่ะพี่
ฮะพายเป็นบ่จ้าตุ้ยพายเป็นติ
ผมกับไพ่เป็นอยู่
เอาติแต่ว่าเขาสิขอให้เฮายืมไปได้บ่ ก็อยากไปตรงกลางๆอยู่เด้ล่ะจ้าก็อยากไปอยู่แม่นไปมอบโชคอยู่กลางน้ำ
ครับผม โอ้
มาแล้วมาป่าทั้งที่ต้องกินอาหาร ริมบึงริมคลองของเขานะคะจ้ะมีอีหยังแน่จ้ะตุ้ยเลี้ยงอีหยังพี่อ้อมมือนี่
ครับผม ครับ กะอันนี้ก็เป็นปลานวลจันทร์สดๆนะครับขึ้นจากหนอง
ขึ้นจากหนองเลย
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวปลาน้ำกันครับ
FC จ้าตุ้ยฝากไข่พญานาคมาให้พร้อมแมน
<laughs> ก็ โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ นี่ครับ FC ฝาก
ได้ ไข่พญานาค
ปิ้งไข่ห่านนะครับโอ้กำลังหอนๆเลย
ปิ้งไข่ห่าน กำลังห่อนแต่ว่าตอนนี้พี่อ้อมอยากกินบักโม่
เนี่ยเฮ็ดจังไหนล่ะเอื้อยมันบ่มีมีด
ได้ปะ มันบ่มีมีด
กินแบบตชดเนาะกินแบบคนป่าเนาะ
โอเคจัดไป
นะ คันผมแบกไปป่านี่ทีละจังสีเลย
จัดไปมาเลยมา
เอาเลย หนึ่ง
1 2 3 ว้าวว้าวว้าวโอเค
สองสาม เอา เอาอีกว่านี่หน่วยนี่เป็นตาแดงกว่า
นั่นนี่เจ็บ
หนึ่งสองสาม โอ้มันดิบดองนี่
ขออนุญาตมาจัดการเนาะกินข้าวเที่ยงของเฮาก่อนทุกคนกินข้าวน้ำกันนะจ้า
ครับครับ ครับผม
มาแล้วไปกลับขอนแก่นมาเมื่อกี้นี่
โอ้คือไม่เด็กเอื่อย
ห่วยว่าธรรมดางานนี่บอกแล้วนี่เอาแหมาให้เบิง
โอ้ มีอย่างมากล่ะแบ่งอย่างมากเลยเอื่อยโอ้ยแห
มีแหแบกแหมาจ้ามือนี่เอาแหมาให้เบิงนี่ถ้าเกิดแหของขอนแก่นแหอวนเด้อค่ะต้องเป็นจอมสีดำซึ่งคุณสมบัติอย่างที่บอกแหเอ็นเฮานี่สีใส
อ๋อครับ ครับ
ใสเหนียวนะดึงคอบ่เลื่อนเนาะตรงนี้นี่แล้วนี่สามารถดึงเนี่ยค่ะเป็น2คอเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือติดปลาดีมันนุ่มเนาะ
ครับผม
จ้าแล้วก็ต้องเป็นจอมสีดำนะแบบนี้นะคะแต่ว่านอกเหนือจากอันนี้แล้วเฮาก็มีเอ็นสำเร็จรูปเนาะมีเอ็นใส่เป็นใจหรือว่าสิเป็นม้วนก็มีหรือว่าสิเป็นแต่เนื้อตะไคร้บางคนนี่ก็อยากเอาไปสานเองว่าซั่นซะมันมีวิชาเพิ่นมีเซียนแหของเพิ่นเนาะเพิ่นมีวิชาของเพิ่นก็ซื้อเนื้อเอ็นจากเฮาแล้วก็ไปสานเองได้หรือว่าสิซื้อ
ครับ ครับผม อ่า ครับผม
เอาขึ้นเผาขึ้นหยังสำเร็จจังซี่ก็บอกมาได้เลยนะคะ
ครับ ถ้ามีคนถามมาว่าแหต่อจากทอนนะครับผมสินับให้เบิ่งหนึ่ง
นับไปเบิ่ง
สอง
2
สาม สี่ ห้า หกอุ้ยแหต่อ6ท่อนครับ
หก ค่ะ
นะผมว่าออกแน่นอนอ่ะ
ออกแน่นอนแล้วมื้อนี้
บ่ลองแน่บ่
ฮะ
บ่ลองบ้านแน่บ่
จัดบ่
ฮะเอาบ่
เอาเลยจัดเลย
เอื้อยได้เป็นคนวาน
ตี
วานเป็นบ่อะไรเอื้อย
บ่แล้ว
เอาผมสอนก็ได้ก็สั่นเนาะ
มาได้แล้ว
บ่เคยอีหลีบ่
บ่เคยอีหลี
ว้าที่ออกบ่ละเอื้อย
จังหวะที่ละเบิ่งแหก็ขนาดตัวมันสิวานได้บ่ละคือบัดนี้ไม่สิวานได้ละบัดนี้
เออตอนแรกอะ
ละไปเบิดแหหรือโตเอ้ยก็ไปพร้อม
วิโต๊ะใหญ่ไปกับเปียกแล้ว
หนึ่ง
เออ
สองเดี๋ยวเฝ้า
เดี๋ยว
หนึ่งสอง สาม
เอ้า ได้โอ้ยเขาเอาปลาไปก่อนซื้อ
เอาปลาไปซื้อ
ก็ทำได้เนี่ย
เทื่อแรกในชีวิต
โอ้ยได้สองตัว
ได้สองตัว ภาพดีติดกุ้งพร้อม
โอ้ นี่ครับก็คือที่พ่อกำนันเพิ่นประกาศเนาะว่าเพิ่นปล่อยกุ้งอยู่ เป็นแสนๆตัวนะครับก็แสดงว่าปล่อยอีหลีนี่ได้แล้วครับนี่
ค่ะก็วันนี้เนาะสำหรับกิจกรรมมาหว่านแหการกุศลมื้อนี้เนาะอาจารย์ตุ้ยเป็นผู้นำชาติพี่อ้อมนะกับสนุกสนานนะคะพาทัวร์รอบบ่อต้องเกือบ200ไร่นะลงเรือไปจับปลากันไปเบิ่งผู้ที่เซียนหว่านแหเนาะถึงทีเลยนะคะกับอีกทางเฮายังมามอบกิจกรรมมื้อนี้มีคนได้คูปองไปพร้อมจ้าตุ้ยโอ้แล้วเรียกได้ว่ามามอบโชคให้จนถึงทีเลยแล้วก็ค่ะแล้วก็สำหรับในส่วนของนี่แห ที่เป็นในฐานะอาจารย์คนแรกของพี่อ้อม
ครับ
จับปลาได้สองตัวนะปลาตาบอดสองตัวสุดยอดมือนี้นะคะ ก็ขอมอบให้จ้าตุ้ยเป็นที่ระลึกนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ในนามตัวแทนแหอวนกับมอบให้ไว้ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเอ้ยสิไปน้ำหาละกะสอนวาที่นี่เอาปลาตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
มันต้องวานพร้อมเพิ่น
โอเค
นี่เพิ่นเอาปลาหมดแล้วพี่ออมไปสองตัวนี่ถือว่าเก่งแล้วครับ
สุดยอด
เสมอกันเนาะ
เสมอกัน
ตะเพียนตัวหนึ่งกุ้งตัวหนึ่งเสมอกัน
โอเคถ้าฉันเดี๋ยวรอบหน้าเขาต้องมาวัดฝีมือกันใหม่อีกรอบหนึงได้ค่ะก็ขอบคุณจ้าตุ้ยหลายๆมือนี้นะคะ
ขอบคุณทีมงานขอนแก่นแหอวนด้วยกันครับ
ค่ะโอเคจ้าค่ะก็เดี๋ยวไหนต้องขอตัวกลับขอนแก่นก่อนแล้ว เดี๋ยวจังไหนรอบหน้ามีพิกัดอยู่ไสกะเดี๋ยวเขาโทรหากันได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยด้วยครับ
จ้าไปแล้วค่ะ